สวัสดีค่ะ
อบต
นี่ก็บรรยากาศนะคะ
ดงครับ
เหล่าดารานะคะ ลงสนามกันแล้วนะคะ
เบอร์ห้านิราชจำนงรักประธานสภาอบตดง ชยากูลฟองแก้วประชาสัมพันธ์อบตดง
เออ
อนุสรณ์พิมพ์โฉมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จำลองแรงรอดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ เบอร์สิบสองสาครนันทาสอบต เบอร์สองนันทพงศ์สนุกแสนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับ
เบอร์สิบสี่สนองคำเสียงผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เบอร์ยี่สิบสุนันท์ยีรัมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
เบอร์สิบแปดวิทยายิ่งหาน
เบอร์สิบห้า วราวุธเพชรก้อนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เบอร์สิบหกสนอง
สุขอุ้มผู้ใหญ่บ้า
โอ้
น
สุดยอดฮะ สุดยอด
ก็ลงลงสนามกันแล้วนะคะ เริ่มลงสนามกันแล้วนะคะ
อ่า อ่าทีม ทีมบ้านดงระวังตัวนะฮะ
มามามาอ้าวพี่หนิงยืนทำไมล่ะครับพี่ ยืนทำไมล่ะครับอ้าวนั่งทำไมมาสิโอ้โห
อ้าวโฆษก ภาค
โดงหนิงสิงหราชนะครับหรือว่าจ่าสิงห์
นี่ก็ถ่ายรูปนะคะ
นะครับ
ถ่ายรูปหมู่เรียบร้อยนะคะ
อ่าโอ้นี่เขาเรียกบาสเสียนพระ
อ่านี่คือเซียนบาสท่าเตียน
อ๋อเสียนบาสท่าเตียน
ฝากเอาด้วยฮะอ่าเป็นละครพุทธคุณสามเร็วๆนี้ก็เชิญด้วย
มีแจกลายเซ็นด้วย
เอาแล้วเริ่มแล้วนะครับการแข่งขันฟุตบอล
ฝั่งไหนได้เกียร์ครับ
นะครับกระชับมิตรตอนนี้ทางฝั่งของบ้านดง
โอ้ประธานอำเภอเขียเป็นคนแรกครับ
โยนเข้าไปให้กับเบอร์ห้า
ท่านประธานสภา
อ่า โยนกลับไปกลับไปทางด้านหลัง เอาไงดีคุณนัทบุกเข้าไปแล้ว ทางด้านเบอร์เจ็ดส่งไปคุณกุ้งคุณกุ้งทำไงยังยัง
อ่า ตอนนี้อยู่ดมฮะอยู่ดม
ครับ อ่ามาแล้วพิวิทย์พิวิทย์ไฮเปอร์พิวิทย์ไฮเปอร์พิวิทย์เอายังทิ้งไม่ได้ยังทิ้งเข้าไปได้ แล้วทิ้งเข้าไปได้แล้วไปฟังโดนแล้วก็ไปทำไง ทางด้านของฝั่งของบ้านดงได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามาเบอร์ห้าทำยังไงอ้ำวินวินเด็กเจวินโอ้เบอร์เจ็ดไม่ทันนี่โดนเข้าที่พิวิทย์ไฮเปอร์ส่งมาให้กับพี่ พี่ตาพี่ตาบอลสกายเอาพลาดให้เอาที่ลุงคุณกุ้งกุ้งเอาไงเอาไงเอาไงเอาแล้วโอ้ยยังโดนเข้าไปได้โอ้โห พลาดนิดเดียวไม่งั้นเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้นะครับยังถือว่าสูสีสูสีเสมอกันยังไม่เท่าไหร่
พี่สมัยอยู่ไหนพี่สมัยมาภาคเลยพี่สมัย
นี่คุณ
สมัยสดชื่นมาภาคเลย
ตามมาอ่า กระทางพี่บีบีบีหลุดเข้าไป ส่งไปทางด้านของบ้านดงได้ลูก กลับมากลับมาอีกนะครับกลับมาอีกอ๋อเดี๋ยวดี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 เจวินส่งกลับไปโอ้นะครับพิตาพิตาได้ลูกโยนกลับไปให้กับ วิทย์ไฮเตอร์ บีสมิธจะเข้าไปช่วยไม่ทันแล้วกลับมาอีกครั้ง ผมแปะผมแปะพลาดแล้วแปะพลาดแล้วเอามาพี่ออยออยชนะพัฒน์โอ้ เป่าไปหน่อยพี่ออย แสดงว่าประตูนี่มันพี่บีสมิธได้ลูกโยนให้ตุ้งสุธิราชโยนไปเอายังไงเอายังไงเอายังไงลูกยังไงลบไปโยนไปลบได้หนึ่งคนแล้วโยน โอ้
เฮ้ยบรรยากาศนะคะมันมาก
ไม่มีใครเชียร์ดงเลย ไม่มีใครเชียร์ตำบลดงเลยอะไรฮะ สเตย์แก โอ้ยบ้านตัวเองไม่เชียร์
ก็นี่ค่ะ
อ้าวโยนกลับมากลับมามาโดนไปลูกแล้วเบอร์สิบเจ็ดโยนเข้าไปให้เพื่อนโดนแปะเปลี่ยนสกัดไปให้กับตะบอสเงาขับไปสบายพิตาเอายังไงพิตาโดนแย่งกันไปได้เบอร์สามของธรรมดงเขาพี่ออยพี่ออยอะไรเยอะผมพากุ้งพากุ้งดีเจพากุ้งเบอร์แปะแปะแปะสกัดเบาๆไม่ใช่เขาเอาดีเจพากุ้ง
โฆษกนะคะโฆษกภาคมันมาก
ยังไปต่อได้ไหมกลับมาหาพี่ออยธนพัฒน์กลับไปหาดีเจพากุ้งโดนไปอีกครั้งทำไงทำไงอ้าวยังสับกันไปหลอกกันไปหลอกกันมาให้หาพี่บี พี่บีสวิตได้ลูกนะฮะพี่บีโยน ห่างไปหน่อยกุ้งสุราชกุ้งประธานอ้าวล้มใจเองเอาไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาวผมใจพี่บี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 โอ้ พี่บีไม่เข้าไม่เข้า โอ้โห นิดเดียวพี่บี
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาไงต่อพากุ้งดีเจพากุ้งเฮ้ยไปไหนดีเจพากุ้งเอาเอาใครช่วยกุ้งเอาแล้ว
เอานะครับ
จัดเลยจัดเลย โดนไปหนึ่งลูก
ดารานะครับที่ทำประตูเมื่อกี้นะครับท่านนะฮะ โอ้โห
เอาฝ่าเปล่า
ใช่เปล่า
ล้ำหน้า
ดูดูต่อนะครับในผู้บรรยายนะครับในช่วงนี้นะฮะ
ล้ำหน้า โอ้งามไส้
โอ้โห งานนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับดูนะฮะพี่พี่น้องท่านผู้ชม
ครับผม
อ่า
อุตส่าห์ดีใจออกนอกหน้า
นะ
ตอนนี้เอากลับมาหาอ่า
กองเชียร์นี่ไม่รู้จะเชียร์ใครนะครับดาราวันนี้มาเยอะนะฮะท่าน
ครับผมตอนนี้จ่าสิงห์ผู้กองตันเนมาด้วยกันมาช่วยกันนะครับ
โอ้โห นะฮะสมัยไลฟ์สดนะครับวันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับเอาต่อแล้ว
อัพบิ๊ก พาโก้โยนหานัดมหาเทพจับตาดูคนนี้ดีไอ้นี่ไม่ธรรมดา
นี่หมายเลขสิบนะครับ
นัดมหาเทพคู่ทีม
ดู
เอาไงเอานัดไปยืนหลับ
อ่าฮะ
นัดตัดสินใจวิ่งไปวิ่งมา อ่าเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนาย นายอำเภออยู่ไหนครับนายอำเภอยังอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อนายอำเภอยังเฮ้ย
ท่านนั้นอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห
ให้ความสำคัญ
หมายเลขสิบสามนะครับท่านอำเภอนะฮะท่านสันตินะฮะ
อยากตกงานได้ไงนายอำเภออยู่อยู่นี่
เดี๋ยวครับอาจารย์ เดี๋ยว อ่าได้แล้วนะครับไปทางด้านหมายเลขสิบนะครับป้อนไป
เออ
ออกนะท่านนะฮะ
เออครับผม
โอ้โห
แล้วแล้ว
ดูต่อชมต่อกันแล้วกันนะครับ
ขนาดท่านนายอำเภอยืนมองลูกยังเท่ไม่ธรรมดา ไม่ส่งมาหาแกจริง
อ่า สุดเอานะฮะ
มาแล้วพี่วิทย์สกัดไม่ได้
ได้คืน อาปั่นยิง
เอ้า ชัดเลยตาชัดยาว
โอ้โห ผู้รักษาประตูนี่ขวาไว้ได้นะฮะ
ครับโอ้ยิงประตูยิงไกลเข้าไปเลยเอาเอายังไงฟาวไหมฟาว
ดูต่อ ผ่านไม่ผ่านนะรู้สึกว่าสนามตะแคงหรือเปล่านะครับจะไปฝั่งเดียวนะฮะตะโดนนะฮะ
ตอนนี้ฝ่ายบ้านดมมาเกี่ยวเข้ามา
ดูต่อนะฮะ
ให้กับเบอร์สิบเจ็ด
อ้าว
ยังไงดียังไงดี
ไม่แน่นะครับถ้าผ่านมาจะเป็นประตูได้หรือเปล่านะครับโยนมาแล้ว
แป๊ะโปกเปียโคกไม่ได้
ตรงโคมา
เบอร์สามสกัดไม่ได้
เอานะฮะได้ได้แล้วปั่นหยอดมาลูกนี้ได้ได้บอล
เอายังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วนายอำเภอนายอำเภอ เฮ้ย เฮ้ยใครทำนายอำเภอมา อย่าทำนายอำเภอ
ดูนะครับท่านผู้ชม แน่นอนจริงๆนะครับ ยังมีล้ำหน้านะครับเมื่อกี้นี่กาจะนิ่งๆอยู่แล้วว่าจะทำประตูให้ได้อ่ะมาแล้วนะครับ
อ๋อ ล้ำหน้าล้ำหน้า เอาดีเจผ้ากุ้งได้ลูกดีเจผ้ากุ้งทำไงมองหาเพื่อนโยนยาวเข้าไป
นี่ นะ ปั่นแล้ว ดู
ให้กับคุณนัทมหาเทพ
ยังได้อยู่นะฮะ ปั่นมาหยอดมาให้หมายเลขสามแล้วปล่อยไว้ให้ด้านหน้าหลอกแล้วหลอกมาย้อนมานะครับมาที่ทีมบานะครับหมายเลขหก
เอาดีเจผ้ากุ้ง ไปหาตาบอสเกา
ย้อนไปเข้ากลาง
ตาบอสเกาได้ลูก
ดู
ทำยังไงโยนยาวให้ดีเจวินดีเจวิน
โอ้ เปลี่ยนแดนไปแดนซ้ายนะครับ
อ่าดีเจวินโยนให้กับกุ้งสีหน้ากุ้งสีหน้าเบอร์สี่ได้ลูกโยนกลับไปหาดีเจวินอีกเอาไงโยนกลับไปหาดีเจเอาไป
ดู ดู ดูหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าลูกนี้ลูกนี้ฟาดโด
คุณเจ คุณเจคุณเจ คุณเจคุณเจ เอายังไงเอายังไงไม่ได้ประตูเหนียว
แต่ก็ไปหน้าต่าง
ประตูเหนียวใช้ได้
อ่าฮะ
ใช้ได้กลับมาที่บ้านเดิมนะลูก
อ่ะ โอ
ทำไงโยนมาหาที่เบอร์สี่ไม่ได้แต่ว่าโดนสกัดไปก่อน
้ ขอบคุณเนี่ย ยิงไกลนะครับลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับและเซฟไว้ได้นะฮะ
นี่ขนาดงัดเต็มแข้งนะเมื่อกี้
แน่นอนจริงๆนะครับวันนี้
ไม่ธรรมดา เอาแล้วเอาแล้วเปลี่ยนอีก
เอา ดู
เอาไง
ดู
มหาเทพเอาไง
ดูนะครับหมายเลขสิบ
อันนี้สับหลอกพวกไม่สับหลอกคู่ต่อสู้
อ่าฮะ เอานะฮะ ย้อนมาแล้วมาถึงผู้นำแล้ว
ครับ
ปล่อยมาโยนมาไกลแล้วตอนนี้มาทางด้านหมายเลขห้า
ให้กับทางเบอร์ห้าของทางบ้านดม อ่าตาบอสเกา
โดนวินดาดานะครับย้อนมาให้หลังหลังได้
อ่าได้โยนแป้งเปลี่ยน
เก้าแล้วย้อนมาให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าป้อนเข้ากลาง
หาพี่บอย ไปหาตา
กลาง แล้วเป็นยังไงนะครับแม่ซ้ายมาเอาอยู่กับทีม อ๋อ อันนี้แน่นอนจริงๆเลยครับ
เออ เอาวินไทเปอร์วินไทเปอร์ได้ลูก
เอาวันนี้นักข่าวมาเยอะเหมือนกันเลยครับ
นะครับโยนกลับไปที่เบอร์สิบพี่นัท
สวัสดีครับ
อันนี้ครึ่งแรกนะคะ
อ่าตอนนี้ออกไปข้างๆได้เตะมุมใช่ไหม
ครึ่งแรกกำลังเริ่มนะคะ ก็มันน่าดูเลย
โดยทีมของทางด้าน
ร่วมด้วยครับท่าน แน่นอนจริงๆนะฮะ
ไป อ่า วนบิดวนบิดฮะแต่ยังไม่ถึงประตูพี่ออย
หยอดมาหน้าประตูนะครับ
พี่ออยธนพัฒน์อ่าโยนเข้าไป
โอ้โห เป็นการทักทายนะครับท่านผู้ชมเลยนะครับยาวเลยฮะ นี่นะครับพิธีกรท่านนี้นี่เป็นผู้ที่นำทีมดารานะครับมาเพื่อจะสร้างสรรค์นะครับบรรยากาศนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับผม อ่า ครับผมอันนี้คุยกับผมหรือคุยกับทาง
ทางทางท่านนะฮะ
ไลฟ์สด ผมก็ไม่รู้คุณคุยกับใคร อ่า
อยู่อยู่อยู่ในนี้นะครับ
เอาพาตุ้งดีเจพาตุ้งได้ลูก
อยู่กับไลฟ์สดเลยนะครับเนี่ยนะท่านนายกท่านนายกมาฮะ
ได้ลูก โยนกลับมาหาพี่บีสวิตพี่บีโยนกลับไปโยนให้ปีกุ้งแต่ไม่ทันโดนสกัดไว้ได้อ่ะพี่ตะพยายามกล่าวเอาไม่ได้ไม่ได้โยนทางนี้นะฮะทางด้านของบ้านดมโยนกลับไป ให้กับเบอร์เก้าเข้าไปทันแตะเข้าสกัดไว้ก่อนเอายังไงดีเดนี่เดนี่ทำไงเอาโอ้โหผ่านเข้าไปแล้วมาเบอร์ห้าสกัดออกข้างไปเรียบร้อย นะ อ่าตอนนี้ก็ทางหลายเพจนะครับไม่ว่าหลงรักโบเช่ด้วยก็มา
เดี๋ยว มาเจอน้ำพี่บอยนะฮะตรงนี้ มาครับ
ทางด้านของทีมรวมดาราได้ทุ่มโยนให้มาดีเจวินดีเจวินเอาพลาดส่งพลาดกับทางของทางทีมบ้านดม พีไทเปอร์ลงมาช่วยส่งให้กับพิตะบอยสเกาพิตะส่งให้พี่ออยแต่ไม่ทันเอาแล้วพี่ออยทำแล้วเอาแล้วไม่ธรรมดาไอ้ยักษ์โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เบอร์สิบเจ็ด
ชยางกูลกงแก้วครับประชาสัมพันธ์อบตนะครับโอ้ไม่ธรรมดา
โอ้ ถือว่าสเต็ปไม่ธรรมดานะทุกบ้านดมพอพวกจะต้องตู้เข้ามา
ไม่ธรรมดา มาแล้วครับโล่งๆมาเลย
นี่ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นะครับนะเบอร์สิบแปดวิทยายิ่งหานครับจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
กับเอ่อเอี่ยวลั่นทุ่งนะคะแล้วก็สาวเอพาลุยนะคะ
นะอ้าวฝากเบอร์เจ็ดนะครับ นะโอ้โหท่านรองผอมาเองเลยวันนี้
เจอกันคลิปหน้านะคะ
โอ้ นี่ทางพอ
รับ
เอาดีเจวินดีเจวินได้ลูกแล้วเรื่องยังไงดีมองหามองหาจะกลับมาให้กับพี่ออยเอาไงหาช่องไม่ได้หาช่องไม่ได้ สุดท้ายก็มาหาพี่วิทย์ไทเปอร์ อ่าพี่วิทย์ก็พลาดไปเอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วครับไปอีกทีครับเอาอีกทีครับ
ดูลูกเต๋า
โอ้โหพี่แบงค์ยิงยาวมาโอ้โหนี่ครึ่งสนามเลยนะครับ
นี่นี่นี่
นะครับนี่อีกคนหนึ่งนะครับนี่มาเลยวิ่งมาตะไกล